สวัสดีจ้าทุกคน 9 โมงเช้าค่ะ พระอาทิตย์เริ่มโผล่จากขอบฟ้ามาแล้วนะคะทุกคน สวยงามไปอีกแบบค่ะทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ โอ้ย บรรยากาศดี เปรี้ยวชอบมากเลยนะคะ เวลาที่เฮามองท้องฟ้านะคะ มันเฮ็ดให้เฮารู้สึก มันมีความสุขนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ กระทบกับฝั่ง สวยงามมากๆ เลยค่ะ น้ำแข็งที่อยู่ในทะเลสาบก็เริ่มละลายไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีนกเป็ดน้ำออกมาเล่นอยู่ค่ะ นิดหน่อย นี่แหละค่ะ ก็พอให้เฮาได้เห็นนะคะ เวลาที่มีแสงสว่างก็จะเฮ็ดให้เฮารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เปรี้ยวชอบแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่กำลังเปิดจากขอบฟ้าออกมานะคะ เฮ็ดให้เฮารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยวค่ะ บ่มีหยังหลาย วันหยุดเปรี้ยวก็ชมบรรยากาศคน นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยวค่ะ บ่มีหยังหลาย วันหยุด <laughs> ถ่ายรูปตัวเองค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ เปรี้ยวชอบมากเลยค่ะทุกคน เวลาที่พระอาทิตย์ส่องแสงแล้วเปรี้ยวจะถ่ายรูป เบิ่งบันไดนะคะ ทุกคนเบิ่งขั้นบันไดเปรี้ยว เปรี้ยวต้องกวาดหิมะออกนะคะ เพราะว่าบ่ซั้นเนี่ยค่ะ จะทำให้เฮาลื่นได้นะ หนาว ทุกคนเบิ่งมือเปรี้ยวแดงหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเข้าไปดื่มชาแล้วเปรี้ยวจะมากวาดหิมะใหม่ค่ะ หิมะเต็มขั้นบันไดเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ ทุกคน ชีวิตในต่างแดนบ่มีอิหยังเลยค่ะ <laughs> หน้าหนาวก็ต้องกวาดหิมะนะคะ มือเฮานะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ เปรี้ยวลืมเอาถุงมือออกมา เปรี้ยวจะเข้าไปดื่มชาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าประสาทสัมผัสเฮาอยู่มือนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปเอาอันถังก่อนนะคะ ถังใส่ฟืนค่ะทุกคน ใส่ฟืน ฟืนไว้ถ้าไปอ่อยไฟนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เปรี้ยวบอกเวลาผิด ตอนนี้บ่ายโมง 25 นะคะ ทุกคน บรรยากาศหน้าบ้านเปรี้ยวค่ะ หิมะเต็มเลยพุ้นน่ะ เมื่อคืนหมู่มากินข้าวเนาะค่ะ หิมะเต็มเลยพุ้นน่ะ คนก็จะออกมาเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ หิมะก็จะขาวโพลนเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ หิมะตกหนาประมาณนี้นะคะ เขาก็จะตกมาทุกวันนะคะ วันละนิดละหน่อย ทุกคนเห็นบ่ หิมะอันนี้จะเป็นแบบปุยนะคะ เป็นเล็กๆ ละเอียดละเอียดเบาๆ นะคะ ระยิบระยับ สวยงามไปอีกแบบนะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นหิมะที่แบบว่าเปียกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่แบบนี้จะเป็นแบบเบาๆ พอแดดออกก็จะละลายไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แล้วค่ะทุกคน หิมะเต็ม เป็นทะเลหิมะเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนแม่น้ำในทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันอากาศเย็นนะคะ แต่พอเอาแดดออกก็เริ่มละลายนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะ เวลาที่แสงแดดกระทบหิมะเปรี้ยวชอบมากค่ะ เพราะว่ามันโรแมนติกดี เดี๋ยวพาทุกคนมาชมทะเลหิมะนะคะทุกคน ทุกคนชอบหรือเปล่าคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นดอกซากุระของเปรี้ยวนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังหลับใหลอยู่นะคะทุกคน ซากุระต้นนี้ก็ใบร่วงหมดแล้วนะคะ ต้องรอชมกันปีหน้านะคะ ว่าจะเป็นจั่งใด นี่แหละค่ะเสน่ห์ในเมืองหนาวนะคะ ต้นไม้ต้นไหลก็หลับใหลหมดนะคะ ความสวยงามแล้วก็มีทั้งความเหน็บหนาวนะคะ ถามว่าอยู่แล้วชินหรือเปล่า ก็ชินนะคะ แต่ก็มีบ้างที่บางวันคิดถึงบ้านนะคะ ดอกไม้เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวก็จะทำความสะอาดขั้นบันไดนี่แหละค่ะ คือความยากลำบากนะคะ คือเวลาหิมะตกหลายจั่งซี้นะคะ เราต้องรีบกวาดออก บ่ซั้นจะลื่นนะคะ บ้านเปรี้ยว <laughs> เฮ็ดบ่ทันค่ะทุกคน เป็นจั่งใดแน่จ้าทุกคน ชอบหรือเปล่าคะ สวย ความสุขเล็กๆ นะคะ เฮาหาความสุขได้จากสิ่งรอบๆ ตัวของเฮาเนาะค่ะทุกคน หนาว เปรี้ยวอยู่บ้านคนเดียวค่ะ บ่มีหยังค่ะทุกคน พาทุกคนชมหิมะ พาทุกคนชมความสวยงามของหิมะว่ามันหนาขนาดใด หนาประมาณ อู้ หลายเซนติเมตรอยู่นั่นเนี่ย แล้วค่ะทุกคน หนาๆ สวยงามมาก เอาน้ำแดงมาโฮยนี่กินได้เลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นไรก็หลับไหลหมดแล้วค่ะ ใบเหี่ยวแห้งหมดแล้วค่ะทุกคน บ้านเปรี้ยวหลังคาเต็มไปด้วยหิมะค่ะ นี่แหละค่ะ คือความสวยงามนะคะ ในช่วงที่หิมะตก แต่ก็มีความเหน็บหนาวแอบซ่อนอยู่นะคะ ถ้ามีแสงแดดก็จะเฮ็ดให้เฮารู้สึกอบอุ่นขึ้นมา แต่เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้เปรี้ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศแต่ความหนาวนะคะ ในเมืองนอกเวลาที่หิมะตก เฮาอยู่กันจั่งใด เฮาก็อยู่กันแบบนี้อะค่ะ แบบหนาวๆ <laughs> เย็นสบายไปอีกแบบค่ะ เบิ่ง หนาวจนลมออกนะคะ ควันออกค่ะ พูดผิด <laughs> เมื่อคืนไปชวนเพื่อนมากินข้าวอยู่บ้านนะคะ ตื่นเช้ามาเปรี้ยวก็เก็บทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็ดูแลบ้านนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ คือชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปรี้ยวนะคะ ในช่วงวันหยุด เปรี้ยวพาทุกคนมาชมหิมะแล้วก็บรรยากาศที่สวยงามเวลาที่แดดออก หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ เดี๋ยวจั่งใดเจอกันในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย